มาเดี๋ยวจะปรุงให้เอง เอาน้ำหรือเอาแห้ง ตั้งไว้ ใส่ลูกชิ้น ใส่หมู ตับ ใส่หอมผักชี ใส่กระเทียมเจียว
ใช่ไหมหัวยาใช่ไหม
ปรุงรสเอาเอง
ที่บ้านเที่ยว
ปรุงรสเอาเลย โอ้ค่อยปรุงให้เหรอ
นี่จะให้รสชาติหน่อยแซ
ปรุงรสตามใจชอบเอาเผ็ดๆใช่ไหม
่บ
เผ็ดมากนี่ป้าเวอร์นะจ๊ะ
那个上午来了。
ๆยายสาวเราแล้วยี่ใจรสชาติแซ่บๆไม่เปรี้ยวแซ่บๆนะพี่เฉยเนาะ
เปรี้ยวแซ่บๆ
อ๋อจากที่เกมโคตร
<coughs> ไหว อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เมื่อวานหนูกินน้ำแข็งหนูเสียงแห่แห่แห่เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ เนี่ยถ้าไม่อยากให้มันกระดุกกระดิกต้องเอานี่มา
那来比来了。
เพราะว่าไอ้นั่นเวลานั่นอ่ะ นี่เนี่ยไม่กระดุก ภาพเมื่อกี้กระดุกกระดิกไง ภาพไม่นิ่งไง ภาพไม่นิ่งไม่สวย
那里阿伯小家里เตียง ติดเตียงไหม
พิกัดเหมือนเดิม ไม่บอกที่ไม่บอกเบอร์
มาถอดปั๊บเรารู้ตลาดแมวก็
สั่งได้อินคลิป เอาถ้วยก่อน
还有范围啊。
มาเรา这个我你对我，
以前我们个我考我你个来点，考的不都不要光光光光光
嘿嘿嘿，
光光的。
啊我这个啊，
那搞了没给他钱了，来我打老
这个，还嘛可退，
那八家哪里？
我这边嘛把了个退。我操，那是我。管了过了关个八六块，我这边的八块啊，这个八六啊。不然我们的球路啊，不太行，不太。
你来了没有？
我干了我家里要买些个也，买这把光。哦，那我没得是压来。
你这样的，
啊？
你这样的。
เกาเหลาหนึ่งชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม จะกินหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหมเนี่ยของในสวยเหมือนนะเนี่ย
เก๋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 จะแบบจุดเลย
กินกินจน ตูดหายไม่ใช่ตูดหายเนี่ยตูดนั่นหมดแล้ว
เออ ไอ้ตัวเออ
รายงานตัวก่อน ไม่ได้สารแหน่ตัว เป็นเจ้าของช่องต้องทาละแหน่ตักหน่อย
นี่เราใส่ก่อน
ยำของใคร
เดี๋ยวให้คนที่ใส่ที่ตลาดเขาใส่ คนที่ขายลูกชิ้นอ่ะ
โอ้
ว่าอยากกิน
กระดูกเกือบหมดโอ้ยยัง นึกว่ากระดูกเกือบหมดยังมีอยู่ แต่ทำไมกระดูกเธอร้อนร้อน กระดูกเธอไม่มีอะไรลอย ฮัลโหลจริงๆ อันนี้นะ คุณพี่เธอไปส่ง
มันก็คือ
ส่งให้พี่กลับมาก็ซื้อเส้นเล็กสองถุงเส้นเล็กไม่พอ
ถุงเดียว ขอสั่งถุงเดียวเอง
ถุงเดียวว่าเขาจะลองอยากรู้ว่าจะชิมเฉย
ว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะ
ๆใช่
ต้องช่วยภาษาตัว
เรือไว้เราละทีแบบนี้ พี่เสียจะเอาเส้นอะไร
พี่เอาเส้นเล็กแต่ว่าของ พี่สาเอา
เอาก็เหรอ
เอาเหล่า
เดี๋ยว
เพราะว่า พี่สากินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเสียพี่กินเป็นหมด
เส้นเล็ก
จะจางเลยจะจางแล้วเอาข้าวแกงใส่ ถ้าไปก็พร้อมเลยชักเลย เหลือหน่อยเดียวไม่คุ้ม
เช้าตอนนี้
เอาสามหมื่นสองเครื่อง สามหมื่นสองเครื่องแต่ว่ามันขายไม่สวย
เนี่ยของพี่ ชาไหน
จานใหญ่
อย่างนี้เหรอ
จานใหญ่จานใหญ่ เอาก็ลูกด้วย ไม่พูดถึงว่าอย่างนี้ น้ำมันเจียวเอาแต่กระเทียมนะไม่เอาน้ำมัน เป็นไร มันหายใจแล้วก็ไป อยู่ก็ใช้เลย
เราก็เลือกผ่านนิดนึง
เด้อดูไม้ของยายสวยนี่
โอ้มันเราไม่บอก 没有来说。
ไลฟ์สดไม่ถ่ายคลิปไว้ก่อนไลฟ์สดไม่ได้มันแก้ยาก เวลาคนพูดนี่ มันพลาดไง ถ่ายคลิปไว้อ่ะเราแก้ได้เราไปตัดออก เราลบเสียงออกได้ไง แต่ถ้าไลฟ์สดคือทำอะไรไม่ได้เลย ทุกอย่างก็คือไปก็คือไปหมดเลย เราไปส่งยายสาก่อน ยายสาแกปรุงรสไหนเนาะ ไอ้อ้วนปรุงให้นะ ได้
那个模样。
อ้วนปรุงให้เลยเดี๋ยวจะไปส่งแก
这里了没得了，
เออ
哦，我困啥？不完了。
เออ
ผัดแผ่มากแต่เขาหล่อแต่เนี่ย พอดีพอดีเนาะ
จะได้สดง่าย ชิมดูก็ได้ ไปส่งเจ๊ใหญ่ก่อน เนี่ยจะได้ขายลอตเตอรี่ด้วยนะวันนี้งานเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดไงพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวราชบุรี พัทยา ไปก่อนนะค่อยมาเคลียร์
จ้า
กินก่อน ยายสายหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวหนูจะลวกไอ้ลวกหมูกรอบ
โอ้ยของเจ๊สวยเนี่ย เอาสลุนเลย
โอเคเปล่า
โอเคเปล่าเนี่ยตายตายอยากได้เยอะ อยากได้เยอะมาสลุนเลย ของคนพิเศษไง
วันเข้า400 เดียวแต่วันอย่างนี้มาชวน
เอ้ยหยุดหยุดหยุดกำลังถ่ายคลิป
เอา คนแก่มันใส่ร้าย อันเนี้ยที่ถ่ายได้ของหนูเพราะว่า มันอยู่บนหัวเลยอ่ะ
เออ
อยู่บนหัวอย่างนี้เลยอยู่ใกล้มาก ที่สะพานนี่นะใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ย
มาถึงห้างแล้ว
ถ้าแม่ใหญ่ก็จะไปเที่ยวด้วยเรา